แล้วก็อันนี้ก็คือพยายามแล่น้องแบบให้มันแผ่ให้มากขึ้น เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่หนามากในชิ้น หนึ่งอะนะ เพราะว่าถ้ามันหนาเกินไปอะมันจะใช้เวลาในการที่จะทำให้ไก่มันสุกอะเยอะขึ้น ไม่โชว์เทศไหมคะ วันนี้นะเราจะมาทำเมนู จะพูดว่าทาโกยากิอีกแล้ว ไม่ใช่ คือจะมาทำยากิโซบะ แต่ดูจากชื่อคลิปก็รู้แล้วนะว่ามันไม่น่าจะจบออกมาเป็นยากิโซบะให้ <laughs> ก็คือใช้เป็นซอส teriyaki 3ช้อนโต๊ะ คือหาสูตรมาจาก ChatGPT เพราะว่าเราก็ไม่อยากไปซื้อซอสยากิโซบะเพิ่มไง เพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วมันก็น่าจะใช้ไม่หมดอีกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบพยายาม adapt จากของที่มีอยู่เป็นซอส teriyaki แล้วก็อันนี้ใส่เป็นน้ำปลา แต่ตามสูตรที่ ChatGPT มันให้มา มันบอกว่าให้ใส่พวกมิโซะ อะไรอย่างงี้มากกว่านะ แต่ว่าเราไม่มี แล้วก็ใส่ซอสหอย1ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีก1ช้อนโต๊ะ ก็จะได้เป็นตัวซอสมาละ แล้วก็อันนี้ก็คือเราก็เตรียมผักที่จะไปผัดเนาะ ยากิโซบะ มันก็จะแบบหนีไม่พ้นพวกแครอทกับพวกกะหล่ำ เราก็จะใช้ผัก2อย่างนี้แหละในการประกอบร่างน้อง แต่ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยากิโซบะไหม ดูก็รู้แล้ว <laughs> คือไม่ต้องบอก คือชื่อคลิปฉันบอกหมดแล้วว่าแบบฉันทำเป็น spagetti ไก่เทริยากิแทนยากิโซบะไปเรียบร้อย แต่บอกไว้ให้ทราบว่าน้ำซอสที่ฉันปรุงไปน่ะ ฉันตั้งใจจะให้มันเป็นยากิโซบะ แต่มันไม่เป็นยากิโซบะให้ฉันเลย แล้วก็กะหล่ำก็คือใช้แค่ครึ่งหัวพอ จริงๆแครอทเมื่อกี้ก็ใช้แค่ครึ่งหัวนะ แบบไม่ได้ใช้ทั้งหัว เพราะว่าไม่งั้นมันจะเยอะไปอ่ะ ขนาดอันเนี้ยใช้แค่นี้นะ สุดท้ายก็คือออกมาเยอะอยู่ดี ฟังเสียงหั่นแบบเพลินๆ แล้วก็ตามด้วยน้องไส้กรอกนะจ๊ะ มีเหลือติดตู้อยู่ ก็ใช้เท่านี้แหละ เอาจริง ความยากของการทำกับข้าวเนี่ยมันยากเหมือนกันนะ เวลาที่เราต้องแบบเตรียมวัตถุดิบแล้วแบบว่า เอ๊ะ มันจะมากไปน้อยไปปะนะ บางอย่างมันก็เยอะไป บางอย่างก็ รู้สึกว่าน้อยไปอะไรเงี้ย แล้วก็ถัดมาก็คือเป็นไก่ค่ะ ที่จะเอามาทำเป็นไก่เทริยากิ ซื้อเป็นส่วนสะโพกมานะ แล้วก็ให้ร้านอ่ะเขาแล่กระดูกออกไปเลย แต่ว่าเราก็ต้องมาตามเก็บอยู่ดีอ่ะ คือไม่รู้ว่าถ้าเป็นร้านอื่นมันจะทำดีกว่านี้ไหมนะ แต่แบบ แถวบ้านอะซื้อเราก็ไม่ว่ายังไงก็จะแบบมีเศษกระดูกติดอยู่ที่น่องไก่อยู่ดีอะ ต้องมาตามเก็บทีหลังทุกรอบ แต่เคยซื้อแบบที่ไม่ให้เขาเลาะกระดูกออกอะแล้วมาเลาะเองละ คือสุดท้ายก็เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นเศษๆอะคือกระดูกมันแตกง่ายมากอะ ฟีลแบบ จะบอกว่าเหมือนกระดูกอ่อนก็ไม่ใช่ แต่กระดูกไก่มันเหมือนมันเปราะอะ แบบ แค่แบบจับนิดจับหน่อยก็แบบพร้อมที่จะแตกแล้วอะ แล้วก็อันนี้ก็คือพยายามแล่น้องแบบให้มันแผ่ให้มากขึ้น เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่หนามากในชิ้น หนึ่งอะนะ เพราะว่าถ้ามันหนาเกินไปอะมันจะใช้เวลาในการที่จะทำให้ไก่มันสุกอะเยอะขึ้น เราก็เลยพยายามแบบแล่เนื้อมันออกมาแบบให้มันแผ่ๆกว้างๆยาวๆให้มากขึ้น มันจะได้ง่ายตอนทำ เนี่ย ถ้าเห็นแล้วก็คือแบบจะรู้เลยว่ากระดูกเยอะมากจริง แล้วก็ถัดมาก็คือต้มเส้นนะจ๊ะ จริงๆคือตั้งใจว่าจะทำกินแค่คนเดียวแต่แบบเวลาทำทีไรก็แบบต้องทำเผื่อคนที่บ้านด้วย เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินไหมก็เลยแบบกะกะไม่ค่อยถูก แล้วก็ เส้นมันเหลือเท่าไหร่ก็เลยต้มไปให้หมดเลย แล้วก็เราจะแบบไม่ต้มเส้นจนมันแบบนิ่มอ่ะ เพราะว่า ตั้งใจว่า มันต้องไปผัดอีกใช่ไหม ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันก็ต้องโดนความร้อนอีก มันไม่ควรจะนิ่มตอนต้มเลย เพราะว่าไม่งั้นพอไปผัดแล้วอ่ะ เส้นมันจะยิ่งเละ แต่ อันนี้ขอบอกไว้เลย <laughs> คือ จากใจถ้ามันเป็นเส้น spagetti เงี้ย ต้มให้สุกไปเลย แบบ ต้มให้นิ่มไปเลยอ่ะ ดีกว่า เพราะยังไงคือเส้นมันสุกอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าไม่ต้มให้นิ่มอ่ะ ตอนผัดมันก็จะต้องใช้เวลานานขึ้น ต้มเส้นเสร็จก็มาผัดผักต่อนะจ๊ะ ไปเทน้ำออกให้มันเหลือแบบก้นกระทะนิดนึง แล้วถ้าเห็นไฟนี่นะ คือแบบ ปัญหาเตาแก๊สที่บ้าน คือแบบว่า หัวมันไม่ดีอ่ะ มันทำให้แบบว่า ความแรงมันแบบไม่คงที่อ่ะ อันนี้คือแบบเปิดต่ำสุดแล้วนะไฟอ่ะ แต่เธอดูเปลวไฟสิว่าแบบมันรุนแรงขนาดไหน แล้วก็เติมน้ำซอสที่ปรุงไว้นิดนึงเพื่อให้แบบว่าเผื่อมันจะซึมเข้าผักแล้วแบบผักมันจะได้แบบมีรสชาติอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยคิดเอาเอง คิดเอาเองจ้ะไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ผัดไปให้ ผักมันนิ่มให้ผักมันสลดใช้คำนี้ไหมมีใครใช้คำนี้เหมือนกันไหมที่บ้านจะชอบเรียกว่าให้ผักมันสลด ก็คือให้ผักที่จากที่แบบมันดูเต็มเต็มกระทะอย่างเงี้ยมันจะ ยุบลงแล้วก็แบบดูน้อยลง ไอ้โชว์เทพไหมคะ ต้องเป็นกระทะใบบัวแบบนี้ด้วยนะถึงจะแบบควงแบบนี้ได้แบบมันอะคือถ้าเป็นกระทะเทฟลอนจะแบบควงแบบนี้ไม่ค่อยดี เราดูกระทะเริ่มไหม้ค่ะเพราะว่าไฟมันแรงจัดแต่คือแบบ ฉันเบาสุดแล้วอ่ะฉันเบาจนไม่รู้จะเบายังไงแล้ว แล้วก็แบบอีน้ำซอสอ่ะมันไหม้ง่ายด้วยมั้งพอเจอความร้อนแรงๆอ่ะ มันก็เลยแบบติดกระทะ แต่มันก็ได้เป็นฟีลลิ่งอีกอย่างหนึ่งนะมันก็จะได้แบบกลิ่นกลิ่นกระทะนิดนึง เนี่ยแล้วก็ผัดไป ข้อผิดพลาดนะจ๊ะใช้ถ้วยเล็กไปหน่อย พอดีเวอร์ แล้วก็ น้ำซอสกับเส้นนะมันน่าจะไม่สมดุลกันเท่าไหร่มันก็เลยแบบว่า ตัวน้ำซอสไม่คลุกเคล้ากับเส้นเยอะอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ย ถัดมาก็คือทำไก่จ้ะคือตามจริงถ้าใช้เป็นกระทะเชฟรอนอะจะทำได้ดีกว่านี้สำหรับการทำไก่อะนะ แบบมันจะแทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยแต่อันนี้แบบมันต้องใส่น้ำมันไปหน่อยเพราะว่าไม่งั้นคือมันจะติดกระทะ ก็คือเราจะมาทำไก่ให้สุกก่อน แล้วพอไก่สุกทั้งหมดอะเราค่อยเอาไก่ที่สุกมา ผสมกับซอส teriyaki กริว่ะกิ ซอส teriyaki ให้มันแบบ น้ำซอสมันคลุกเคล้าไปกับเนื้อไก่ ดูก็รู้นะไอ้ซอสที่ไหม้อะมันเป็นจังหวะที่ตอนควงกระทะแล้วแบบน้ำซอสที่มันติดเคลือบกับผักอะมันคงแบบ ไปตามกระทะข้างบนจังหวะที่เราแบบหมุนโยนผักขึ้นอะไรเงี้ย นี่ เนี่ยถ้า แผ่ไก่ดีๆอ่ะมันก็จะแบบ ไม่ต้องใช้เวลานานมากในการที่จะทำให้ไก่มันสุก จริงๆก็ควรไปใช้กระทะเทฟลอนแหละ แต่ดิฉันขี้เกียจล้างกระทะหลายใบอ่ะ ฉันก็เลยแบบ ใช้กระทะใบนี้ต่อไปนั่นแหละแก ผลเป็นไงล่ะ ไก่มันก็จะติดกระทะนิดนึง คลุกซอสแล้วก็คือแบบสีไก่ดูน่ากินเวอร์ นี่นะจ๊ะ เมนูของเรา ข้างล่างก็คือเป็นเส้นโรยด้วยไก่ที่หั่นเป็นชิ้นๆ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะจ๊ะที่ไม่เห็นไส้กรอกในคลิป ดิฉันลืมค่ะ ดิฉันใส่มาที่หลัง นี่เนื้อไก่ แค่นี้ก็ดูดีแล้วปะ คือแบบมันนุ่มมาก เนี่ย แล้วก็เส้นอย่างที่บอกไป ในตอนที่แบบกำลังลวกอยู่เลยคือ มันค่อนข้างที่จะแข็งไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็กินไปก่อน รอบหน้าก็คือที่เหลือแบบเอาไปผัดน้ำเพิ่มอีกรอบไปอุ่นให้เส้นมันนิ่มก็อร่อยแหละ